คือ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 ทุกคนมองข้าเป็นคนดีหมดเลยใช่ไหมรวมทั้งทั้งท่านชาบาด้วยนะใช่ไหมถ้าจะเป็นคนเลวใช่ไหมท่านรอสักครู่หนึ่ง กูหยิบปูนแม่งเลยสัตว์เลยตำรวจอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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 ก่อนใจเย็น
ตอนนี้เราลงพื้นที่นะครับ
ลงพื้นที่เรียบร้อย
ตอนนี้เราลงพื้นที่อยู่ตรงหน้าสถานการณ์ ตามสตาร์ครับข้างสอนอ เราลงพื้นที่อยู่ตรงจุดงานดำข้างสนครับ หนุ่มอยุธยาน้อยใจเมียแกล้งตกปูนทำงานดำให้ตำรวจจับเพื่อจะหาเมีย
เองไม่รู้จักวิชาทองดีหรือ
ทองดีปราบเมีย
เชื่อพี่เชื่อเถอะ
ขอทำใจก่อน
เอาละครับหนุ่มอยุธยาผมน้อยน้อยใจครับอย่างที่เขาบอกครับหัวล้านขี้น้อยใจ นั่น
ยังยังยัง
เรียบร้อย
ยังกูใจท่ากูใจท่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อีโมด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 
น้อยใจเมียขั้นสุดเมียเอาปืนจ่อน้อยใจเมียทำงานดำเพื่อตำรวจจับหนีเมีย
ยัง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 
ยังยังยังอยู่ยัง
สถานการณ์แบบมีการวิสามัญกันเกิดขึ้นครับไม่รู้จะจบยังไงเนี่ย
ไปอุ้มหอลูกที่
เอานี่ครับ เอส เอส เรานะครับ ทองดีฟันดำนะครับส่งข้อความมาได้นะครับเราจะรันให้ท่านอยู่นะครับเราติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดเลยครับไม่รู้เรื่องนี้จะจบยังไงนะครับตอนนี้
ตกจริงตกจริง
เอทางบ้านจากฟันดำครับตอนนี้ ผมขออนุญาตดูเอสเอสหน่อยนะครับ
จบจริงจบแล้วครับจบ
รอแป๊บนึง
รอคูดาวรอคูดาวรอคูดาว
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
ไปไป โอ้ยแม่งมาขนาดนี้กูจะหนียังไง โอ้ย